สบายดีพี่ป้านาอาเบิร์ดสุขุสุคนเนาะพบพ้อกันอีกแล้วกับช่องน้องเดือนพี่น้อง เมื่อนี้กับกับบรรยากาศเศร้าๆพี่น้องฝนตกดินแงะแงะพี่น้องเลย เท่ากับสีอัปปลาพี่น้อง
สบายดีแล้วพี่น้องสบายดี ตามผู้ชมบ่สุขุทุกคนเนาะ
น้องเดือนสบายดีป่ะลุงดูลูก
น้องเดือนคือหัวหยึงเด้อลูก
อากตื่นแต่นอน
<laughs> วันนั้นก็ตื่นแต่น้องพี่น้องเอ้ย
นี่พี่น้องเอ้ยปลา ปลาบ่าวบุญเพ่งเพิ่นไปตึกแฮเมื่อเช้านี่
เมื่อคืนนี้
เออไปตึกแฮเมื่อคืน อุ้ย
ไปคนเดียวเมื่อคืนนี่พี่น้องไปข้าวเดียวแล้วก็ไปแต่ในหน้าเจ้าของแล้วก็ออกมา แฮบ่ดีพี่น้องเอ้ยคันแฮดีน่ะสิได้หลายกว่านี้อยู่เพราะว่าบางเพลงเห็นหลายหลายเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ย
ให้เงียงเลยตะวะ
ฮักแล้วฮักแล้วจับโลด ปลาพี่น้องปลาดุกเหลืองๆ ปลาดุกแม่ไข่และยามนี่
ไข่ปะ
แม่น จับเมื่อคืนนี่ท้องเป็นกระโหลลัดอยู่ เอาผู้เดียวเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ยไปโหลดบ่มีคนตึก บ่าวบุญเพ่งจะมาเอาบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะมันช็อตเด็ดขนาดเริ่มเมื่อคืนนี่
เป็นปลากินอิ่ม
แบบเห็นแบบเลี่ยนกันไปนะพี่น้องมันบืน
มันพ้นตกพี่น้องเอ้ย ฝนตกสัปหน้าก็ยากลูก
แม่น ฝนมันตกบ่าวบุญเพ่งไปตอนฝนฝนตกเนาะ มันโหลดถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งบ่ได้
ใส่ของบ่วะ
<coughs> ขอโทษขออภัยเนาะปาน
สิบ่ตายเลย
มันแม่นว่าเฮดีเฮงสิได้หลายเนาะ
เออ
นี่เฮประเทศขาด
แฮก็แฮขาดพี่น้องเอ้ยนี่นี่แฮก็ได้นี่
แหขาดพี่น้องเอ้ย
เฮแต่ขาดเฮบ่าวบุญเพ่ง
มันขาดบ่เลยแถวเผาแถวหยังมันนะ
มีเงินว่าสิซื้อให้ใหม่
มันโหลด ปลาดุกอันปลาดุกอัน เหลืองๆมันอยู่ในน้ำมันกำลังสิขึ้นน่ะบ่ได้มันจักโตพี่น้องเอ้ย อันนี้ได้แต่โตมันบืนอยู่ในโคก ซาวปุนาเพิ่นเอาหยังอีกเนาะ
เอาธงมาสอด
เออ
จะปลาไปหายเขา
บัดนี้ไปไปเบิ่งไปบอกกับอะไรพี่น้องบ้านโนนสูงเอาไปให้พ่อเฒ่า
ยัง ยังอันไหนอีกพี่น้อง
ยังบ่
ยังยัง
เอออ่า
อย่าปลาเขาไว้ก่อน
เพิ่นเอาปลาเข้าไปไว้พี่น้องเอ้ยนี่แหละพี่น้องบรรยากาศเฮือนเฮาก็ได้นี่ฝนตกลิ้นเยะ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 
นอนไปยังตื่นเลย
อากาศยามมื้อเช้าพี่น้องตื่นแต่ดึกๆมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้ก็เวลาประมาณหก
พี่น้องมาพี่ มาทางนี้
หกโมงพี่น้อง วันนี้ก็เช้าไปหน้าเพิ่นสิได้หยังอีกแน่เนาะบัดนี้เนาะ เอาไปให้พ่อเฒ่าฮิปหรือว่าบ่าวฝั่งลาว
ปลา ได้ปลาแล้วจะไปสิไปให้อันปลาเผาฮิปพี่น้องเลย
แบ่งกันกินเนาะพี่น้องเฮาก็ได้หลายโตเติบอยู่เนาะ
สิเอาตั๊กแตนนี่ไปให้ เจ้สายแดกพี่น้อง
ตั๊กแตนแน่พี่น้อง
ถ้วยหนึ่ง
เอาไปหาเจ๊สายแดกแน่เพิ่นว่า
แต่ทงหมดคือบ่อยากลายไปเลยเนาะแต่ใส่ถ้วยนะเต็มถ้วย เดี๋ยวไปให้เจ้สายแดกพี่น้อง
เสียงอนแน่ก็ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องฝนมันตก มันสิได้ยินเสียงแบบโปกโปกโปกนะพี่น้อง
ไปพี่น้องบ้านนี้
เสียงอันฝนตก
พี่น้องเอ้ยบรรยากาศก็สิประมาณนี้เนาะ ฝนตกลิ้นหยิบหยิบหยิบ รถก็อืดอืดอยู่รถอีห้าง มันมีรถขี่ เวลาไปเพื่อนไปสาวเจ๊ก่อนเลย
นี่พี่น้องฮอดไซแล้วนี่
มาเพื่อนเจ๊ใส่แดดพี่น้อง มา เอาขวดตะแกรงมาหา
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เอ้พี่น้อง
โอ้ แนวหมากพี่น้อง
อืมก็ไม่เจอตะแกรงไม่ไข่ได้
แต่ว่าหนาพันละ
<laughs> มันมันยังสิเศร้าอยู่เนาะ
เอายังมาไกลๆเห็นดูพี่น้องแนวหมาก
อืม
หนาพันละล่างพี่น้องแต่ก็กินก่อน ขอบใจละลาย
โดย
น้ำซากระดาษ
มาอยากไปเยื่องเมื่อคืนนี่พัดอันแม่ว่าย่านลูกไห้ว่าซะ
มาทำอะไรอ่ะ
ถ้าแม่ไปเยื่องเฮาน่ะบ่ได้ไป
เผาแม่ไปเยี่ยงพี่น้อง
<laughs> ก็ได้แต่บ่ร้ายปานใดเออ
ได้ได้แล้วเติบเปล่า ทำไมสุไปจะได้เนาะ
เฮาก็แบมาเพิ่น เออก็ไปหาไปน่ะสิได้เพิ่นบ่อยากเห็นหุ่ง โอ้ยลูกสู้สิให้เพิ่นว่า
เราเยี่ยงอะไรใส่
ไปเยื่องแต่ฝนตกจะไปทางใด
ห้องมาทามาอยู่ในต้นนั้นม่วงสร้างเลยว่าอยู่ในป่ายาคิว
อืม
ถามเบิ่ง พี่น้องเลยแซ่บ
โดยแต่กระจกบ้านโนนสูงต่อพี่น้องเอ้ย
แนวมาก เอาสินมาเอาสินมาอันแรกเราไปเปลี่ยน
ของหมากว่า
<laughs> ของตามธรรมชาติเนาะ
ก็จ้องกับก้างไปไปพากันไป
ไป พี่น้องเอ้ย บรรยากาศก็สิประมาณนี้เนาะ
ฝนตกพี่น้องยาม
ฝนตก เฮากำลังสิออกบ้านโนนสูงพี่น้องเอ้ยก็จ้องก็บ่ได้กั้ง ฝนตกดูหนทาง โอ้ยอัตคัดเลย
เจ้าแจ้งนั่นเลี้ยงอยู่เนาะพี่น้องปกติ
เออ ยัง
อยู่
ยังบ่ทันซื้อหอดจ้องพ้นมาไวโพด
นี่ยังเลย
อ้ายเขาหน้าบ้านเขานี่ช้ำสิงามอันนี้
อืม
มันน้ำเต็มไหเต็มคันพี่น้องบ้านนาพาสุกก็ประมาณนี้แหละ ไอ้ที่อยู่ไปไปอยู่ทางไกลเนาะ ไปอยู่แบบไปทำลาทำงานหรือไปต่างประเทศก็ดีเป็นบรรยากาศแน่นี่ก็สิคิดฮอดบ้านเฮาเนาะ ฝนตกลิ้นแย่
แต่เฮา แต่เจ้าเข้าไปมันยังสิทอด
ๆแม่น
ดูนี่มันต้องฟ้าขึ้นใหม่พี่น้องเอ้ย
แม่
แม่มันบ่ได้ลงอยู่สะดุ้งบ่
สบายดีพี่น้อง
ลงบ่ได้
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง มันบ่มีอัน
มาฮอดบ้านโนนสูงเลยพี่น้องเอ้ย
กินแล้วไม่แคบ
มาเป็นสายบอกไป
มือได้
มีอันได้ นี่ เห็นซ้ำนะโป๊กงามๆดียืนมันเท่ากับที่โป๊กร้านเลย
เอ้าพบ
บ่แล้วเราว่า
ก็ยืนข้างๆกันร้านเลยแม่
บ่ก็แล้วว่าสิเอาปลาไปให้มึงแล้วก็ย่างออกมาแล้ว
ย่างย่างไปอีกเว้ย
โอ้
เนาะ สบายดีพี่น้องเบิดสุกูทุกคนทุกหม่องทุก
เอาปลามาให้แม่เฒ่า
ทำไมเท่าก็เรียกมึงแน่
บ่อนป้าดโต
ไม่เท่าเลี้ยงกล้องแน่
น้ำมันจะปลาดุก
หนึ่งสอง
ลานสาวลานเคยได้ปลามาฝาก
สามปิ๊บ
โดย
ขอมกขอบใจละลายเด้
ปลาดุกอ่ะ
อให้อยู่ดีมีแห้ง
เออปลาดุก
บ้านวันม่วงสามสิได้ค่ะ
ห่างให้มีให้ร่ำให้รวย
เออ ปลาน่ะขึ้น
ลูกมันกินอิ่มอะไร
ขึ้นไปน่ะบ่ได้มีคนเพิ่นว่า
น่ะใส่หาว่าน้ำพายประทานบกเปิดปลามาแต่ใส่
แถวว่างหน้าเฮามันบ่ได้บกเด้ มันค้างอยู่แถวน่ะ
บอกหาทางเครื่องหน้ามันบ่ได้บกแดนบ่ได้ขาดว่าง
แม่แค่วางเป็นยาเส้นมอนน่ะมันมันสิโบก
เออ
เออมันเป็นวางเป็นวางอยู่ป้านกับข้างไม่ต้องหลาย
เออ
ปลาดุก
บ้านอันนั้นเนาะทางน้ำมะเขือเขาเจ้าสิได้
มีแต่ปลาดุกเหลือง
เออไปผัดไปผู้เดียวสันมาอู้จูดถิ่มจะบ่แห่เดี๋ยวสัน
อันนี้
อืม
บ่ได้ป้าน้ำแห่พอโตมีแต่ไหลขูบเอาอ่ะสัน
อื
โอ้ย
เออ
ม
โอ้ฮะแล้วจูดทีมสนะ
ตัวได้ได้สัน
ไปตึกอยู่ท่าใดอันตึกน่ะ
ก็จูดทีมรอดแท้นะ
อยู่หน้าเฮาเองอยู่ทางหน้าเฮาพู้น
ผ่าหน้าเลาะขึ้นไป
เอ
แค่วางขา
เลย
อ
สองสามวังหนึ่ง
เลาะ
ความไหลคนต่อ
ดอกแถวนั้นน้ำมัน
เออ
ว่าง
บ่บกนะ
อ่าน้ำหากะไหลกิรินี่
เด้ ปลาจังมาบืนเพิ่น
แม่น
ป้า
ว่า
จะแบ่งขาดเนาะ
อือ
เลี่ยนกับไปในในเนี่ยก็อยากกินน่ะ
นี่ทำกันได้พี่น้องเด้อ
ทางน้ำบ่อทางน้ำมะเขือ
ให้พี่น้องทางกินข้าว
ชั่วไก่ชั่วไก่
เขาเจ้าสิได้อยู่
<laughs>
แลนเพิ่นว่าอยากลงไปตึกอยู่ใต้บ่มีหมู่เพิ่นนะ
อืม
ฟังเบิ่งเมื่อเสือก็สิไปนะเพิ่น ไปสองคนก็ขึ้นยะนี่เนาะใต้ผู้
ไปตึกอยู่ใส
ลุงตาผู้เพิ่นว่าปรากฏคือสิขึ้นบ่เคยไปตึก้
โอ ยอย่าพาวอย่าพาว
เออ
มันแรงไหมคะวะ
อัน บ่
ฝนตกอีกเทื่อหนึ่งบ่
เมื่อ ให้น้ำมันน้ำห้วยนี่บกนี่ น้ำห้วยบกนี่เขาเจ้าไปตึกปลาการเห็นบอกเอา
อืม
อืม
เสื้อกระสอบ
เขาเจ้าได้เต็มสอบโอ้
เออแม่นั่นแหละ
อ้อ
และเราไปปีกายได้กับพ่อตาพันธุ์นั่นไปเขาจนตึกเอาเบิดแหละเป็นผู้ละครึ่งสอบนะ
น้ำ เออเออ
อืม
ฝนตกนั่นแหละเฮาลัดอยู่แถวบ้านเฮาเอง
ปลาโคตรนะมันขึ้นมาแต่คลอง
ไปแหละไปพ้อเขาแล้วเขาว่าเขาเอาเมื่อเบิดแล้วเขาว่า
เขาเจ้าได้โอ้โหได้เต็มสอบ
อืม
พวกกันได้ปลาหลายนี่เขาเมื่อเบิดแล้ว
อืม
อืม
โอ้ยเนาะทำไมผู้ตึกแฮเป็นหรือว่านะนะผู้จักนะ
อืม
บอกว่าแห่บ่ขาดก็สิได้อยู่ดอก
เขาไอ้เตี้ยบ่เข้าบ่
แหข่อยมันโอ้ยข่อยมัดยุบยุบยุบเอาหลายอัน
โอ้
เอาจานเนี่ยที่
แล้วนะ <laughs> มันเลยออก
กอยกินนะแม่มีก็เอามา
เอาจารย์มากินไหมปุ้ย
มีบอกไก่ ไปเอาจานนะมากอยกิน
มันก็คือยามันกินข้าว
เอา
ว้าถูกกินข้าวนะตื่น
เอานอนหน้าแล้ว
ยัง
มานะ
แล้วจะออกฝนผัดตกแล้วก็หยุดซะก่อน
วิทย์มันสิ้นจังเอาก้านะมันสี่เหาะ
บ่ได้ฝนห่วยฝนแล้ว
มีบัญชียังเอาพอดีเลย
พอดีได้แช่แช่ไว้อยู่เดียวนี่ก็เนาะ
ห้องเต้งนะมันขาดต้องใส่กันสนั่นพันพืชนี่จะมันเขายังเขาเขาหยา
เสียเขาไว้
นี่
เออ
ห่วย
แบบว่ามันโต๊ะว่านผัดยามันยุดนี่
ของเราได้กินบ่ละ
เออเออ
เลยฟ้าวเอา
บ่ละลายไปใส่ข้าวเจ้าบ่
เออ
หนังมันหลุด
ผู้ผู้เอามาว่านนะจุก
หายเรื่องเนี้ย
น้ำข้าวเจ้าหลุดลงใส่ข้าวเหนียว
ทั้งโทนทั้งไรนี่
ข้าวเจ้าต้องใส่ข้าวเหนียว
เออ
อ่าเป็นยังคันว่าข้าวเหนียวโอ้ยคือไปหาร้านร้านเหมือนไปหาร้าน ฝนตกพี่น้องเอ้ย
กินข้าวยามมื้อเช้า
กินข้าวแต่เด็ก
บ่เด็กเลยเจ็ดโมงครึ่งเลย
หรือว่าเด็กเลยมันค่ะ อืมเดี๋ยวมือไปกระมง
อืมแม่น
เออ
ฝนมันตกบาดนี้
กันขึ้นมา
ไปใส่บ่ได้พี่น้องสังเกตผู้ทงหน้าเขาน่ะ
ว่าตัวไหน
น้ำเต็มไหเต็มคัน
โอ้ แม่น
เจ้าบ่ยังกบบ่ขึ้น
ทางมาน้ำจนเต็มเบิดแถวแคม
กบกะลาลาได้ปี
แถวข้างทางอะน้ำเต็ม
วานมาฝากแม่สาวมึงเลยกบมา
อืม
แม่เรากิน อะไรกูปิ้งอีกแล้ว
อ้าโมเนกินข้าวบ่อัดติ
อันบ่ได้ไปเยื้องกบกะพ่อแม่ไปเยื้องตั๊กแตน
นี่เนี่ยปะหักลงไปว่าปนแห้งมากมากบักใหญ่
เอ้าตอนเช้าบ่ได้ไปสิ
บ่แล้ว
อืมเขาโทรไปตอนที่สี่เบอร์เธออยู่
โทรไปทางใด
เออ
เบอร์เธอแหละ พวกนี้มันไปเงี้ยงกบบ่ว่ากบห้องสนั่นสั่นพื้นว่ะ
คือว่าปิดเครื่องเนี่ย
เออ
โทรติดเอาเบอร์ต่างตัวโทร
บ่แม่นเบอร์เฮาอยู่ในโทรศัพท์จากเบอร์ไผ
เอา
เขียนชื่อทางนั้น
เอา
เอาปิดเครื่องอยู่แต่เมื่อคืนนี่บ่ช้างเครื่อง
เอาไปแล้วแบบนี้
ตัวแม่หมอติ้งนะมันมันมันบ่ได้แม่นนะเบอร์ไผ
แล้วโทรไปเหอะเนาะ
<laughs> จักโทรจะเบอร์ไผบ่ไปเยื้องกบกะ
มันมาไปบ่วะ
มื้อนะมื้อนะฮะก็โทรไปโทรศัพท์อยู่น้ำสินสินน่ะบ่มีนะลงไปก็เบิ่งบ่แม่น
ตอนสี่สี่แสดงว่าเขาเอาเบอร์ไปใส่แล้ว
เออ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาเด้อพี่น้อง
ขอบใจร้านสาวเนาะ
พอกัน
ขอบใจละลายเด้อปลาดุกเนาะร้านเคย
กำลังเคย แต่ป้ามาผาก
คอยหอดสองพันสับไปไว้เด้อ
โดย โดยสาธุ
เออเออป้าอันปลาดุกเลยเนาะ
คอยผ่านไว้ก่อนจะลงดำหน้าเนี่ยนะยังมีเวลาไปหากันนะเนาะดำหน้านี่
โดยขนาดเดี๋ยวสิบ่มีเวลาสลองเนาะ <laughs> ให้ได้ไวๆเนาะก่อนดำนา
บ้านนี้ยังได้ไปลไปสลองอยู่ตะกร้าอยู่เฮ้ย
แม่น
ลกก้าน้ำเด้
กำลังดำนาเอา
พอกันคลิปหน้านะพี่น้องกับสบายดีประสุขุทุกคน